กับคำถามที่ว่าสร้างบ้านดินต้องลงทุนเท่าไหร่ มีคำถามนี้เข้ามาบ่อยๆนะครับ ซึ่งบอกตามตรงนะครับเป็นคำถามที่กว้าง จะอธิบายอย่างนี้นะครับ อยู่ที่เราบริหารจัดการนะครับ ว่าเราจะสร้างบ้านดินไปในแนวทางใด มีบางคนนะครับที่ผมรู้จักนะครับ เขาสร้างบ้านดินโดยที่ไม่ต้องลงทุนเลยนะครับ แล้วก็เป็นบ้านสำเร็จแล้วก็อยู่อาศัยได้อย่างสบายๆ ก็คือเขาลงทุนปั้นบ้านดินเอง ทำเองทุกอย่างนะครับ หลังคาโครงหลังคาก็ทำด้วยไม้ไผ่ที่ผ่านการแช่เพื่อป้องกันมอดนะครับ แล้วก็มุงด้วยหญ้าคา ซึ่งเขาก็ทำเองทั้งหมด อันนี้ก็ไม่ได้ใช้เงินเลยนะครับ คือใช้เงินน้อยมาก แทบจะเรียกว่าไม่ต้องใช้เงินเลย แต่ในส่วนของผมเนี่ย ผมทำระหว่างที่ทำเนี่ยมาหลายๆปีเนี่ย ถ้ายังไม่ได้เข้าไปอยู่อาศัยนะครับ มันก็สุ่มเสี่ยงที่จะมีปลวกขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นโครงหลังคาผมก็เลยใช้เป็นเหล็กนะครับ แล้วก็หลังคาเหล็ก บริบทมันก็ต่างกันออกไปนะครับ เพราะว่าผมทำเสร็จสมบูรณ์นั่นแหละถึงจะได้เข้าไปใช้ทำกิจกรรมไปอยู่อาศัยนะครับ ระหว่างนี้ทำไปเรื่อยๆ ก็เลยเอาให้ชัวร์ไว้ก่อน ก็เลยต้องมีการลงทุนในส่วนของโครงหลังคาแล้วก็หลังคานะครับ แต่ถ้ารวมดูแล้วนะครับ หลังใหญ่หลังนี้นะครับ เป็นหลังที่มีพื้นที่ เก้าคูณเก้า เมตรนะครับ แล้วก็มีห้องเล็กๆยื่นออกไปอีกห้องหนึ่ง รวมค่าใช้จ่ายมาตอนนี้นะครับ ก็ใกล้จะเข้า สามหมื่น แล้วนะครับ ทีนี้ทำให้ผมคำนวณได้ว่าถ้าเสร็จสมบูรณ์ในหลังนี้ ก็ไม่น่าจะเกิน ห้าหมื่น บาท หรืออาจจะไม่ถึงด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าทำเองทั้งหมด และก็มีเด็กมาช่วยบ้างเป็นบางครั้ง